มีคนสะดุ้งบ้างแหละธีราทรบุญมาทันเผยหลังเกมบุรีรัมย์เฉือนอุทัยธานีช่วงต่อเวลา สองต่อหนึ่ง ใน เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ว่า เปลี่ยนตัวทำเกมมั่วไปหมดหลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมในในศึกไทยลีกสองด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หลังเสมอใน เก้าสิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหลังเกมธีราทรบุญมาทันดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีของปราสาทสายฟ้า ซึ่งถูกชื่นชมว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเปิดเผยว่าไม่พอใจกับฟอร์มโดยรวมของทีมพอเปลี่ยนตัวทำให้เกมมันผิดเพี้ยนไปเสียหมด ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่สำหรับแมตช์นี้ เราเล่นในเกมของเราไม่ได้อีกอย่างพอเราเปลี่ยนตัวทำให้เกมมันเปลี่ยนมั่วไปหมดวันนี้ ต้องกลับไปปรับปรุงในเกมหน้า ขอขอบคุณแฟนบอลชาวอุทัยธานี และก็แฟนบุรีรัมย์ที่เข้ามาชมเชียร์ในเกมนี้ ก็เป็นสีสันฟุตบอลไทยเลยทุกคนมาเชียร์และเต็มสนามชอบบรรยากาศแบบนี้ อยากให้ทุกภูมิภาครักษาบรรยากาศแบบนี้ต่อไป ช่วยการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในทางที่ดีขึ้น ขอขอบคุณมากครับทั้งนี้โปรแกรมนัดต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดในในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้า วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา